ฆ่าเขาคนนั้นซะ จะปล่อยไปไม่ได้ เขาฆ่าพี่น้องเราไปเยอะ ท่านลอร์ด สอนบทเรียนให้มันที ฆ่ามันด้วยเถอะ
การโจมตีปกติไม่มีผลกับนักดาบสามดาว ฝ่าบาทกำลังตกอยู่ในอันตราย
เจ้าแมลงชั้นต่ำ เตรียมตัวตายซะ เจ้านี่มันแกว่งเท้าหาเสี้ยนชัดๆ Explosion Strike เจ้าต้องชดใช้ในสิ่งที่เจ้าได้กระทำไว้ จงหายไปซะ ปกป้องฝ่าบาทเอาไว้ เคเนียส ศัตรูแข็งแกร่งเกินไป ออร่าของเขาผลัดพวกเรากลับมา แต่ว่าริก เราต้องช่วยฝ่าบาท
ฝ่าบาทหลบเร็ว หัวใจของข้าอย่าทำให้ข้าผิดหวังในเวลาแบบนี้สิ อาการบาดเจ็บที่ข้าได้รับเมื่อนานมาแล้ว ทำไมถึงมาเป็นตอนนี้ด้วยนะ อ๊าก ช่วยฝ่าบาทไม่ทันแน่
ฮ่าฮ่าฮ่า จงเผาทุกสิ่ง นี่คือชะตากรรมของผู้อ่อนแอ นี่คือโชคชะตาของเจ้า ราชาเอ๋ย เจ้ากลัวที่จะอยู่ต่อหน้าพลังอำนาจนี่หรือไม่ ดี เพียงแค่ยืนอยู่เฉยๆและรอความตายก็พอ จะได้ไม่ต้องเจ็บปวด เอ่อ อะไรนะ ท่าทางแบบนั้น พลังอำนาจ เจ้าไม่มีทางรู้หรอกว่าพลังอำนาจที่แท้จริงเป็นยังไง ถ้าเจ้าไม่ได้อยู่ต่อหน้ามัน เผชิญกับการโจมตีที่รุนแรงของศัตรู ฉันถูกสอนมาแบบนี้ พลังที่แท้จริงคืออะไร แน่นอน ความมีอำนาจเหนือทุกสิ่ง นี่คือความภาคภูมิใจของบาบาเลียน ภูเขาศักดิ์สิทธิ์เอเลีย ฉันเฝ้าวิงวอนถึงคุณให้ความแข็งแกร่งกับฉันในการทำลายทุกสิ่ง เอนเชียนแนะนำขวานนี้ให้ฉัน มันสามารถผ่าแยกภูเขาได้ ไม่จริงนะ ฝ่าบาทได้รับบาดเจ็บ ไปเรียกหมอมา เราต้องการหมอภาคสนามเดี๋ยวนี้ ฮ่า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  เหลือเชื่อมาก อย่าเข้ามาใกล้ ข้าไม่คิดเลยว่าประเทศเล็กๆจะไม่มีชื่อ มีกษัตริย์ที่ทรงอำนาจนอกจากเลมพาร์ด ใช่กษัตริย์ที่ปัญญาอ่อนจริงๆหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก เจ้านั่นมันไม่ปกติ มันเหมือนกับการต่อสู้กับคู่ต่อสู้ในยุคโบราณ มันไม่ใช่อสูรธรรมดา แต่เป็นอสูรโบราณ ข้าจะประมาทไม่ได้ ข้าต้องบอกกองกำลังเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาจะต้องตายเดี๋ยวนี้ เจ็บหนักขนาดนั้นแล้วก็ตายซะ เจ้าจะต้องตายด้วยน้ำมือข้า ตายซะ ฝ่าบาท การตัดหัวเจ้ามันยังไม่พอสำหรับข้าหรอก ข้าจะทำให้เจ้าได้พบกับความเจ็บปวด ดาบเล่มนี้จะรับรองความเสียหายภายในของเจ้าเอง และข้าจะปล่อยให้ร่างกายของเจ้าเน่าเปื่อย เจ้าจะเจ็บปวดทุกข์ทรมานก่อนตาย ทำไมแทงไม่เข้า บ้านะ
เจ้ามันอ่อนแอ เจ้ากล้าแสดงความน่าสมเพชต่อหน้าข้าเหรอ ข้าจะมอบความอัปยศให้กับเจ้าเอง ความโกรธของซันเฟย ความสามารถของบาบาเลียน และเสียงร้องของสงคราม มันแสดงถึงแก่นแท้ของวิญญาณ
นี่คือสิ่งที่พลังอำนาจแสดงออกมา ออร่านี่มันคืออะไร ราวกับว่ามันจ้องจะเขมือบข้า มันทำให้ข้าหวาดหวั่น ทักษะนี้ไม่ได้มาจากโลกนี้ กลัว แท้จริงแล้วข้ากลัวชายผู้นี้ เขาเป็นใครกัน เขาเขาคืออสุรกาย ลานประหารนี่มันคืออะไร ข้าข้าหายใจไม่ออก ขยับตัวไม่ได้ ต้องวิ่ง ต้องอยู่ห่างๆเขาไว้ นั่นคือดวงตาของอสุรกาย ตะตายแน่ ในขณะนั้นเลนตัสรู้สึกถึงเหมือนว่าเขาจะต้องตายแน่นอน ความรู้สึกของความตายที่อยู่ต่อหน้าเขา นี่เป็นครั้งแรก
ไอ้แก่หน้าโง่ จงจำไว้ว่าพลังที่แท้จริงคืออะไร เมื่อข้าส่งเจ้าไปนรก นี่แหละวิธีทำลายเกราะของเจ้า โดยการใช้แรงทั้งหมดต่อยย้ำไปที่แผลเก่าอย่างรุนแรง
ได้โปรดหยุดที ฆ่าข้าซะ
ทหารที่มองดูกษัตริย์ของพวกเขา ใครบ้างที่จะยืนหยัดหนักแน่นได้ ทั้งๆที่มีดาบเสียบอยู่ตรงไหล่ ดวงตาสีทองของเขาเปล่งประกายท่ามกลางแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ความศรัทธา ความเคารพ ความเทิดทูน คำพูดไม่สามารถอธิบายความรู้สึกของพวกเขาได้ มันเป็นความจริง ไม่ว่าพวกเขาจะรู้สึกอย่างไรก็ตาม พวกเขาจะปลดปล่อยอารมณ์ออกมา พวกเขามองไปยังบุคคลนี้ พวกเขาเห็นพระเจ้า พระเจ้าที่อยู่ในดวงตาของพวกเขา พระเจ้าที่ปกป้องพวกเขา เพราะเขาเป็นกษัตริย์ของพวกเขา ความภาคภูมิใจที่มีต่อผู้ชายคนนี้ ผู้ที่ได้รับผลตอบแทนเป็นความล้มเหลว คนโง่ กษัตริย์โง่เง่า บัดนี้ เธอสามารถบอกมันได้ทั้งหมด จงฟังให้ดีๆ เมืองแชมบอร์ดจงเจริญ เมืองแชมบอร์ดจงเจริญ ทรงพระเจริญ อัศวินของฉัน ชูมือขึ้น ยืนแล้วพูดตามฉัน กลับประเทศของพวกแกไปซะ ที่นี่ไม่ต้อนรับพวกแก เอา หนึ่ง สอง สาม กลับประเทศของพวกแกไปซะ ที่นี่ไม่ต้อนรับพวกแก
อเล็กซานเดอร์ มาทำอะไรที่นี่ บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this.